สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะวันนี้ป้าพรพามาชมร้านต้นไม้นะคะ มีไม้ใบไม้ดอกนะคะ อยู่ที่ตลาดสามชุกนะคะอยู่เส้น340นะคะ คุณผู้ชมอยู่ถนนเส้นใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมคะและส่วนที่นี่เขามีแคคตัสด้วย มีแคคตัสด้วยค่ะคุณผู้ชม ต้นหนึ่งก็30 บาทอะไรเงี้ยนะคะ นี่ ต้นไม้เยอะมากนะคะคุณผู้ชมคะ เยอะมาก แล้วก็มีอุปกรณ์จัดตกแต่งสวนด้วยนะคะคุณผู้ชม มีดินมีกระถางนะคะเรียบร้อย เดี๋ยวพาชมด้านในก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ทางนี้จะเป็นไม้ มีเดฟมี แทบจะทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ พาชมค่ะเยอะมาก นะคะร้านใหญ่นะคะถ้าสามชุกนี่ร้านนี้ใหญ่สุดเลยค่ะ นี่เป็นแคคตัส <laughs> อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะ <laughs> พี่แดง อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะ ของปลอมนะ <laughs> แต่น่ารักเชียว
เนี่ยมีปิตอบลูมาด้วยนี่ ใช่ไหมน่าจะใช่
นี่ค่ะคุณผู้ชม350 3ต้น 1,000นะคะนั้น นกฮูกเหรอใช่ปะไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจนะอย่าผิด
น่าจะเป็นนกฮูกนะ
350 3ต้น 1,000อุ้ยนี่สวยนี่ แข็งแป๊ดเลย
แป๊ดเลยไม่รู้ว่า firework หรือเปล่า
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมเยอะแยะมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลัง อีกด้านหนึ่งก็มี ไม่รู้ว่าน้องๆเขาชื่ออะไรกันบ้างนะ คุณผู้ชมดูกันเอาเองเลยนะคะ ถ้าสายแคคตัสนะคะ
เฮ้ยมีราคาผิดนี่
อ๋อ ราคาเขาอยู่นี่ อันนี้500แต่สีสดมากเลยนะ
สีสวยมากเลย เดี๋ยวดูบนจอกราฟสิ
นุ่นก็สดเนี่ยดูดิ เห็นไหม สด
พวกนี้อะเหมือนกันไหม
แดงแป๊ด
ตัวนี้ถูกกว่าเหรอ เหรอ มันมีราคาไหม เออใช่สีมันสดมากเลยแป๊ะ เดี๋ยวดูบนตอนนี้ ชอบอยู่บนไอ้นี่มากกว่ามันเป็นต้น
ตอนกราฟนี่ใหญ่ไวนะคะ
นี่คันนี้ออกดอก
นู่น
ดอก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 สวยมากเลย เห็นไหมคะ เท่าไหร่อ่ะ
ดูราคากันราคาจะมีติด
100ใช่ปะอันนู้นน่ะอันกลางอ่ะร้อยอะไร
ไหนเนี่ย
เนี่ยอีอันนี้อีกหัวนี้เนี่ยที่มือนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขียนไว้อะไร ใช่ปะใช่ราคาไหม
ร้อยเท่าไหร่หนึ่งเท่าไหร่
นี่เยอะนะคะคุณผู้ชม นี่แคคตัสเยอะ
250 250ครับ
250 บาทค่ะคุณผู้ชม
ราคา ต้องถ่ายจากข้างบนยอดลงไป จี้ไปตรงๆ
มันก็เท่ากันหมดใช่ไหมเนี่ย
มันจะไม่เท่าอะ อันนี้มันก็มันไม่รอบอันนี้ก็ไม่รอบมันไม่รอบ นี่ต่อ
น้ำแดงเหรอ
โอ๊ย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 
ราคามีไหม
อันนี้ไม่มีราคา อันนี้จะต่อสามเหลี่ยม
ต่อสามเหลี่ยม เขาขายไหมล่ะกระถางเนี้ย
สามเหลี่ยมอ๋อจะซื้อยกทางเลย
<laughs> ไปแยกได้เยอะ นี่มันอะไรอ่ะพี่แดงหัวเต็มเลยเนี่ย
ไงตุ่มดอกเต็มเลย
เนี่ย
อันนี้ก็มันพันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะ สวยใช่ไหมล่ะ
สวย สวยไหมคุณผู้ชมป้าพรว่ามันสวยอ่ะ
นี่รากในเต็มแก้วเลย
สวยอ่ะน่ะเห็นไหม เยอะมาก
แต่ไม่มีราคา
ไม่เหมือนไอ้นั่นนะเหมือนพวกนิ้วอ่ะเพราะนี่มันยังไม่ยาว เหมือนเนี่ยคล้ายๆกับไอวีบูเทียที่เขาเขียนไว้เลย
ไหนอ่ะ
เนี่ยไอวีบูเทียเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แต่นี่มันยังเล็กอยู่หรือปะ
ไอ้นี่เล็ก
ใช่แล้วไอ้นี่มันก็เป็นยังหัวยังเล็กนะถ้าแยกออกไปอ่ะมันจะโตได้เร็วแต่อันนี้มันอยู่ติดกันอย่างเงี้ยมันเบียดกันไง
อืม อืม
เพลินไงคุณผู้ชมถ้าอยู่ในนี้เพลินเพลิน นี่เตรียมเขาจะแน่เขาจะต้องเตรียมย้ายกระถางแน่เลยเนี่ย เตรียมหินภูเขาไฟไว้แล้ว มีนกด้วยค่ะคุณผู้ชม
เอาน้อยไปเยอะ
โอเคนะคะคุณผู้ชม
อื่นๆนะอื่นๆนะ
ก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวมาจับข้างในให้ดูหน่อยหนึ่งเพราะว่า
พาไปดูอื่นต้นไม้มีเยอะมากไม่ใช่แคคตัสอย่างเดียว
เยอะมากก็คือแคคตัสก็เยอะแล้วแหละแต่ว่า
เยอะมาก สับปะรดสีนี่ เนี่ยข้างในก็สับปะรดสีนี่
อ่ะนุ่งสับปะรดสีสวยสดใสมากเลยคุณผู้ชม แล้วนี่อะไรเนี่ย
งาช้าง อันนี้เป็นเฟิร์น
เฟิร์นใบทำไมเป็นอย่างนี้นะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเฟิร์นพันธุ์อะไรอ่ะ แต่รู้ว่าเป็นตระกูลเฟิร์นเขากวางเปล่าก็ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ
นี่ก็อะไรนะ
อันนี้ซานาด
ซานาดู
ู อันนี้ซานาดู อันนั้นไม่รู้อะไรในกระถางอันนู้นเป็นไผ่ อะไรวะไผ่อินโด
ใบลาย
เหมือนที่บ้านมีสองกระถางไม่โตเลย
<laughs>
นี่ข้างบนนี่เป็นเฟิร์น
ข้างบนนี่เฟิร์นใส่กระถางห้อยไว้คุณผู้ชม
ด้านหลังนี่ ก็เป็นเฟิร์น
เฟิร์นแต่คนละสายพันธุ์ปะเออพันธุ์เดียวกัน
นะฮะ อันนี้เป็นเฟิร์นใบมะขามมั้ง เนี่ย อันนี้ก็เป็นปลูกเฟิร์นนะครับ หรือว่า
นี่ข้างหน้านี่จำปี
เนี่ยกระถางใหญ่ๆไปถึงก็ไปห้อยประดับได้เลยเนี่ย
อืมใช่
ใครที่จะประดับบ้านจัดสวนหย่อมที่บ้านอ่ะ จัดสวนหลังบ้านอะไรเงี้ย
จำปีงามมากเลยอะ
ไปหิ้วห้อยหิ้วได้เลยห้อยได้เลย นี่จะปี ข้างในเนี่ยพวกโซนกระถาง
ข้างในเป็นโซนกระถางพวกอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็อุปกรณ์ที่สำหรับปลูกอะไรพวกนี้นะคะคุณผู้ชม ดินอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะคะ กระถางเล็กกระถางน้อยมีหมด
นี่ส่วนกล้วยไม้ ไอ้นี่ก็สวยดีเนี่ย
อะไรไม่รู้
ไม่รู้อะไรอ่ะอันนี้ต้นเดฟใช่ไหม อันนู้นอะไรคราวราชสีห์
อืม อืมหนวดฤาษี
แล้วก็ แทรกด้วยกล้วยไม้
อืม กล้วยไม้เขาเข้าใจทำนะนี่มันแปะกับไม้มัน ทีแรกเขาก็เอาลวดผูกไว้ก่อน
อันนี้ เอื้อง
150
พึ่ง
150 บาทคุณผู้ชมยกไปเลย ยกลวดไปด้วยเลยไปถึงไปเกาะได้ความสวยงามไม่ต้องมาทำอะไรอีกเลยนะคะคุณผู้ชม
เบนด้า100 เดียว
แพนด้ามีดอกแล้ว100 บาท
นี่แล้วก็
อุ้ย
อันนี้
อันนี้เหมือนงูตัวเล็กเลยอะเนี่ย เหมือนงู
งูเกงกอง
ฮะ
งูเกงกอง อันนี้ก็จะเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเฟิร์นฮาวายนะเนี่ย เฟิร์นฮาวาย
นี่เฟิร์นไหน
เราก็จะเอาไอ้นั่นเล็กๆไปสักสองกระถาง ไปแต่งข้างซุ้มเราเหมือนกัน อะไรนะ
เฟิร์น
ข้าหลวงอ่ะข้าหลวงตัวเล็กๆอ่ะ ที่เราเคยซื้อไปเมื่อก่อนเนี้ย
ข้าหลวงไม่มีแล้วมั้งก็ต้องไปหาดู
เนี่ย ฮะ
นี่ก็เอาตะแกรงพัดลมคุณผู้ชมตะแกรงพัดลมเนี่ย เอามาจะตกแต่งสวนได้นะคุณผู้ชม
ใช้ตะแกรงฮะ หน้าพัดลม
หน้าตะแกรงพัดลมอ่ะ
หน้าอันเก่าๆอ่ะนี่อันนี้ก็เป็นเฟิร์นอีกแบบหนึ่ง นะฮะ เฟิร์นนี่ก็สวย เนี่ยสบายสีดา เฟิร์นป่าอีกตระกูลหนึ่ง
สบายสีดาเลยเฟิร์นป่า
ที่มันเนี่ยมันจะเป็นใบใหญ่หุ้มอย่างเงี้ยหุ้มกับ
อืม
ใบใหญ่เนี่ยมันจะหุ้มกับไอ้กอไม้คบไม้อ่ะต้นไม้เป็นง่ามเนี่ยไอ้นี่มันชอบอยู่ตามง่ามแล้วก็เอาใบเนี่ยหุ้มเกาะไว้แล้วมันก็จะมีใบกลางออกมาแต่เนี้ย
อืมธรรมชาติเข้าใจทำ
เหมือนว่าจะเขาเรียกสบายสีดานะ
เขาก็เป็นธรรมชาติของเขาไม่ต้องมีใครไปหุ้มให้เขาเขาหุ้มเอง
เนี่ย เขาก็เอาใบเนี่ยหุ้มเกาะติดกับต้นไว้ ด้านนี้ก็เป็นตระกูลเดฟ
อืม เห็นไหม
ฮะ ไปเอาไอ้พวกนั้น
ข้างหน้ามาข้างหน้ามาแล้ว
ถ่ายเสร็จก่อนถ่ายเสร็จก่อน เสร็จยังอ่ะเสร็จก็จบเลยปิดคลิป ปิดคลิปก็มานี่ก็ได้มาส่วนนี้ก็ได้นะ
โอเค ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะมาชมต้นไม้กับป้าพรนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ป้าพรขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีนะคะ